ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีนะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่ตามมารับชมนะ สบายดีตอนไฟทุกคนเลยห้องมันก็สวยนะพอตอนเช้าฝนแห้งพายุเข้าทุกคนเลย พายุเข้าห้ามือหกมือไปเลย พายุเข้าแล้ว ฝนก็แห้งขนาดเลยตกมันก็ขึ้นนี่นะฝนนะ เอามันนี่ก็ คือ จุดประสงค์กูไปไม่ได้แข่งฝนมันนี่ก็ ไปเอาลักโหนะ แล้วก็ว่าจะไปซักเข้าซะแม่น้องกีดนี่มันนี่นะ เมื่อวานเราซักเข้าสายล่ำมันนี่ซักเข้าแม่น้องกีดแน่เลยกะ คอยสิไปแก้ละโหนะทุกคนเลย เดี๋ยวซักเข้ายาแล้วก็แก้ละโหเลย แก้ละโหเด้อทะลุพัน ไปกับคนแห้งได้ ถ้าเรามีไฟแข้งคนก็มีเวลาเฮ็ดทุกคนเลยคนมันมาคู่มือโชคพี่นะ ใส่เสื้อกันฝนได้ไปได้ ไปติดตามมาชมไปเบื้องทางน้ำเดียวทุกคนเลยทางยากขนาดเลยน้ำลาย แห้งขนาดเลย ที่เลยครับเลยที่เลยสองเอา ไถคันนาต้องลูกขยางนะคนมันแห้ง น้ำไหลกันเที่ยวกัน น้ำนะ อ๋อโททางเลย โอ้ไทยคนเบอร์ไทยคนเบอร์ เพื่อนนะ
เห็นเห็น
ฮะเห็นพอบ่
เห็นพอ
พอเต็มเลยเนาะ
ลายขนาดนั้น
น้ำพุมาดีนี่น้ำลายได้ ยังมันท่วมจักรถยังมันชัดรถลง ลงแกงพุ่นนะพอมันเป็นแกงน้ำโตนแห้งอยู่นะ พอจะไปแก้แม่ละโคพุ่นละ ซักเข้าซอยเขาแม่นคลิปเลยมันนี่นะ วันนี้เขาซักเข้า ซักที่หาก้อนนี้เขามันมีแล้วนะกลับไปซักลำอีก พอหาก้อนนี้เขาปุมันน้อยแหละได้เขาปุมาแล้วก็ไปซักอีนะ คันไปได้ก็คือปลารถไว้นี่ค่อยก็ได้ ยางมันเบิ่งน้ำก่อน ถ้าน้ำมันลายก็ขึ้นไปเอาผู้ละไม่ละโคกะ ให้บ่ปั่นผู้ใด โอ้น่ะ แม่ตูเทาเพิ่น หน้าเพิ่นอยู่พระนะ เพิ่นก็ย่างไปไหน เออน้ำลายเว้น น้ำลายบ่ เอาไปได้บ่ไทย
น้ำนั่นไรนะไทย
บ่
แล้วก็เราได้อยู่ดอกเขาไม่ไปซื้อ
โอ้มาตึงไงไว้นะ
เออ
คือละ
เจ้าไปเลยปลาเบิ่นลายแล้ว
là tớp
ปลาตัวปลาขึ้นนะโน่น้ำ ตึกเช้านี่บ่
บ่จะลุงมาตื้อก็
เฮ้ดึก
บ่แล้วบ่เดี๋ยวจะลุง
เออ ตึงงมบ่
ถึงการบ่ได้บ่
ตึกมือlàไม่ได้ตึกลุงจะได้
เออ
ตึกซักเอาไม่งมเลย
เดี๋ยวมันปะ
จังเอาได้อยู่น้ำนะแต่ว่าน้ำพอไปได้อยู่เลยยังมีก้าวไปทุกคนเลยพอรถนั้นเป็นรถเท่าแล้ว รถ มันมีคือรถไหม้รถเก่าแล้วถือน้ำนะน้ำเฮา อ่ะขึ้นเจ้ามาตึก มาตึกบ่านี่นะ โอ้เออน้ำยังมีลายไปเลยเนาะ ไปได้อยู่เนาะรถเจอ หามันมีบืนขามานี่มันบืนนี่ขึ้นมีได้อีก มีได้เนาะ ทางมันเซมันแล้วน่ะน้ำสัตว์เมื่อคืนนี้ พอน้ำลายทุกคนเฉพาะคนตึกปลาได้ดอก เบี้ยจะลงมาตึกบ่ได้ โอ้น้ำกำลังมานี่เอาไทยไปนี่ขามานี่มาไม่ได้เลยทุกคนเลย น้ำน้ำแกงกำลังมาผู้โอ้ทุ่มๆอยู่ น้ำโทมได้บ่นี่ได้ โอ้ได้เด้อป่านี่ลงนี่ มันขึ้นมาฆ่าแกงนี่ป่านะ ผู้นะ น้ำนะ อ๋อทุกคน ปลากระต้องขึ้นได้จะดึงมาตึงได้เราจะดึงมาตึงนะ ปลากระต้องขึ้น มีคนตึกจีลุงได้ ปีกายนี่มีคนตึกจีลุงปีกายนี่ อืม เบิ่งฝาเขาทุกคนฝาขึ้นจนจันอยู่ อ๋อตัว ฝาร่องไอ้เชล ไอ้หน้า น้ำมันมาที่ป่ามันขึ้นนี่ มันตึกมันอยู่นี่ ป่ามันขึ้นมันสายโหยไปเลย มาไม่ทันเมื่อกี้จะมาทันในตึกป่านมาเขาทุกคนเลย ตึกป่ามันเขาได้แล้วป่า ทุกคนมันนี่ก็สรุปแล้วขึ้นได้ อันละโคกับแปลอยู่พุ่นละให้เขามาปั่นบุ เพราะว่าน้ำมันกระทบมานะก็เอาละโคมาขึ้นไม่ได้หอมไหมนะ ข้างมันเทละ ขึ้นไปกับรถข้านะเดี๋ยว น้ำมาหลายรถก็ไปไม่ได้อีกพุ่นละ พบพอดีพุ่นละทุกคนให้แม่น้ำพริกพุ่นบัดนี้ พาคุมโหไว้ได้มีแม่นแดดฮ้อนดอก เพราะว่ามาแบะไม้อยู่กลางไห้น่ะ ตัวไม้ที่ไผ่ ไผ่ไม้นะมันจะดำได้ มันจะคันค่ายพอฝนตกแล้วมันคันค่ายแล้ว ค่อยเอา เสื้อมันล้มโหไว้ คันค่ายคอนี่ มาหอดเสียว่าเขาซักน้ำอ๋อเขาน้ำให้แล้วได้ แต่ตอนเช้าไม่ได้ดำไม่ได้น้ำช้ำมาปั่นเราเพราะว่า มันอันนั้นฝนตกแห้งก็ น่าจะเป็นตัวแรงพุ่นละมาเบะละโคก่อนไปเลยทุกคนเลย แล้วและยังเอาเสื้อมัดคอไว้นะเพราะว่า มันอันนั้นนี่ ทานี่ถือขัดคายมั้งไง จะดำมาเลย ไม้ ไผ่ไม้เนี่ยใหญ่กับเบาได้มีนักไปเลย ไม่โหเดิน ยังมีจอดอยู่เดี๋ยวด้านหนึ่งยังด้านหนึ่ง งูควายบนนะเพราะว่าเอ็ดโหอ้อมนะ เราจะปล่อยไว้ทุกคนเลย ปล่อยไว้ชง ชงดำหน้าแล้วก็มิได้โคมันปล่อยปะเลยไปนะสบายเลย ก็ไม่ต้องโคก็ไปหาเฮ็ดเวทแนวอื่นนะ ไป มีนักไปเลยเลย ไม้ไผ่ไม้แล้วมันเบา มันมีไม้ดิบนะไม้ฮาวแล้ว เอารถถอยรถทำมานี่เลย มันจะมีแบะมีแบะนักไปเลยนะ นี่ทีมรถนี่ ทีมไปนี่ แกเพิ่มนอกก็ทุกคนเลย คนก็เศร้านะแต่ว่ายังตกนี่เลย มืดขึ้นมาละตกมันพักเบรกเด้คนก็ได้เดี๋ยวมันก็มาเลยนะมืดขึ้นมาละ อายุเฮา ทางมาให้ลำบาก เอาเพิ่มนมจะมีนักนะ โอ้โหหนักเลย โอ้ย โคตรหนัก ได้สองพอไว้ลำน้อยเลย เอารถมาเสกรถคนเลยพ่อละคนก็ได้ แค่ลายนึง รถกาเอารถมาปั่นได้เอารถเข้านะเป็ดนะนะพ่อรถน้ำไม่ได้ไม่ได้แก้นักแก้พ่นเมื่อ แก้เอาน้องกิน เอากระพงกระไผ่มานะ เอารถคันนี้ละมันยังแห้งแน่เพราะว่าฝนตกแห้งทางมันยากเด้ มันป่วยไหมล่ะ ตกตีนขนาดฝนอะไร ไหลดีเด้แม่งฮักเลย
ขอให้
ไม่มีเองเลยนี่ครับ ขายยอดไปยอดไปเลย
เดี๋ยวมันจะเพิ่มทาง ที่มันไม่นะ
คนสี่ก่อนเนี่ย ยามันวิท ชีวิตยาแล้ว มันจะหายได้ยาก
มาผมเลย
มันสองร้อยลักคันแล้วไปคน ขึ้นเรียบร้อยมันนี่เต็มรถนะ ประมาณสามสิบลักประมาณนี้ละ แต่ว่ารถนี่มันแห้งเลยแก้ได้เยอะแล้ว ไม้ก็ว่ามีนักก็นักอยู่เลย ลำใหญ่อยู่เลยนักโตกัน เพราะว่าเฮ็ดนะกะ คุ้มหลายปีนะหน้ากัน แล้วก็เฮ็ด แต่ประมาณห้าปี แห้งเบาบางเว้ย เติมที่เล็กนึงไป โอ้ข่าแล้วทุกคนเลย ข่าแล้วข่าแล้ว งั้นเราโหดจะจำ ทีมันที่ล่ม เออมันอ่อน ฝนตกได้นะนี่
ข้าติเลอร์ รีบเนาะ
ตีรีบ ถือว่ามันอ่อนแล้วนี่
โย่
ข่าแล้วทุกคนเลยโง่โทษจำ บ่ได้บ่ได้โอ้ย ทำแล้วมานี่สรุปแล้วขึ้นไม่ได้ทุกคนเลยฮอตนี่เต็กตีน วิทย์ลงไปพู อ่าโอ้ตัว มันล่มนะทีมันล่มนะ มันเป็นโบมโบเบ้ตัวนี้นะ โอ้ไปไม่ได้เลย ฟันผลไม้ลงนะพู ทิมลงก่อน เอาไม้ลงอีกเอาขึ้นลงนี่ลำมันนี่ค้ำมันเนี่ย หนาววะ ฮะ หนาวว่าดังมีไฟนะ ฝนมาแห้งขนาดเลยรถไถข้า รถไถข้ายังเมื่อไม่ได้ทุกคนเลย เอาขึ้นได้นะรถไถกะ เรียบร้อยนะไปก็ได้ที่พวกหน้าพายพุ่นมานี่ หน้าเท้าพุ่นกับปูพุ่นอะไรมาเนี่ยเดี๋ยวเอาไม้ลงไปป้าพุ่น เอาไม้ลงปูลงไป ป้าหน้าพาย อ่ะนี่มาฮอดแล้วทุกคนเลย ฮอด หน้าพายละ เดี๋ยวหาทางลงก่อน ลงไปนี่จะได้ทุกคนเลยลงรถ ได้ลงไปนี่เลย โอเคปุ๊โอ้ยปุ๊ มันสั่นเลยรถลงไม่ได้ข้างมันมืนมันจะรถไถปีนทุกคนเลย แบบนี้แหละ ลงนี่แหละ ง่ายกว่า ซิมทิมลงรถ สายลักนะ แล้วก็หนไปพูดละ เดี๋ยวเราพันมาหนนะเอาแก้มาเพิ่นในกินกัน ก็หนไม่ได้วงค่อยวางเพราะเราค่อยยังมาซอยกันเลย พอตอนนี้เวลานะ ไปหายามกินยามโต้กัน เพราะว่าผมมีแห้งแต่เมื่อวานนี้นะพยายามกัน ก็คือมาขึ้นนี่ละขึ้นในฝนตกละ ทางกลางวันขึ้นนี่พยายามก่อนนะเอามันสิมานตายแล้วบ่นะ ถ่ายกระบายก็ถ่ายละ แต่ปีที่เก้าเจอฝนตกวันนี้เราเคยไม่กินแต่เขาใหญ่เลยไปเบิ่งกัน น้ำไหลคนเลย กลางหน้าไปเลย น้ำชัดจิตอยู่ แล้วน้ำลงละ เพราะฝนตกอยู่ แล้วเบิ่งแล้วก็ นี่ตกไปอยู่ไห้พวก โอ้น้ำชัดอยู่มีแห้งไปเลย พอแต่ปลาขึ้นนี่เลย มีปลาป่ะ ไปพูดละอยากจิบ จิบที่เทิงไม่ได้จิบเลย เดี๋ยวปีกายนี่นะกลางมองเก้าวันละ แต่ว่าปลาช่วงนี้ยังมีลงหมดเลย มันปลามันเที่ยว ปลามันลิ้นน้ำ โอ้น้ำน้อยก็ดอกจะซื้ออยู่บ่ น้ำไปยิบนี่จะคืนนี่ไม่ยาก คืนนี้ไม่ได้มายามนะ การเจ็ดน้ำหน้านี่กลางเทิดแล้วก็มือ มันเจ็ดหลายเปิดเลยเมื่อกะ ยามที่มีที่กะได้กินที่ที่เดินแรงคนเลย มันที่เดินหลายปีเติมขึ้นกันเลย ผลใหม่ล่ะ โอ้ยน้ำมาจิบคอยดีนี่ ปกติน้ำเต็มที่ มันได้ปลาได้ น้ำน้อยอยู่นี่นี่ คือว่าน้อยไม่เต็ม เด้ง น้ำน้อยเดียวนึง มันเยอะเลย คือไปเลย ปลากระเดิดนี่ ปลากระเดิดตัวนึง นะ ปลากระเดิดตัวเดียวเท่านั้นก็เลย มีชื่อได้ อ่ะปลากระเดิดนี่ น้ำมีลาย น้ำลายจะได้เลยนี่ น้ำท่วมผู้ได้ น้ำจะมีได้ กามายามนี่ทุกคนเลยได้เลยนี่นะ ไปเบิ่งมันเลยกะเมื่อก็ได้ คนกับไม้ละมือนี่กัน แดดมามือนี่กันแดดกระโตมันเลยมือแห้งเป๊ะมันมือเลยคนเลย เดี๋ยวมาหาไอ้คนกินก่อน เครื่องกันนะ ก็จับไปเลยคือว่านี่ จับไปเลยประมาณชั่วโมงนึงนี่แหละออกมานานี่ออกมาสวนนี่ เรามาหาจับไปเลย ได้หลายคนละ ไปเดี๋ยวเมื่อได้กับปิ้งเลย ปิ้งเลยกับแจ่ว แซ่บเลย ลงนี่คือเรื่องมันอะไร พอเยอะแล้วทุกคน วันนี้ก็มาเทินเลยทุกคนเลยเทินก็หามน้ำในเลยค่อยได้ เพราะว่า แข่งผลมือมือนะ แข่งผลมือละกระตุกโตมันแสบ มาอาบน้ำหาก็กินก่อนมัน ปิ้งขี้เหลืองกินได้ไหมได้ นี่ ปิ้งขี้เหลืองก่อนขี้เหลือง การ พื้นหวานนี่นะการอนุพันธ์นะ จับชั่วโมงนึงได้ประมาณสามปีนี่แหละ ไป ไปปิ้งก่อนไปดูเลย ฝุ่นก็มิดละข้างในก็ตกไม่นี่ ที่เหลือยังมีมันนะทุกคนเลย สามปิ้งก่อนเลยเดี๋ยวปิ้งก่อน อืมชุกแล้วบัดนี้ โอ้ยไหม้มาละ อืม มาเรียบร้อยทุกคนเลยมามาหลายคนได้ไม่ได้
เออพี่น้องเด้อเตรียมตัวจะไปโลกาได้แหละ
ดำหน้า
อืม
เอาเขานะ
โลกา
ที่ห้าดีก็คือหอมเลย
ยิงเค
ไปไป
อืม
ก็ดีแน่ พัดเด็ก นอนต้มหมี่มอนนะ
ตอนเช้าบ่อยากปานใด
เป็น
มันจะนะ
ปีนั้นแบบ
กินข้าวกินมี่ว่าในนั้นเป็นแซ่บมันยากเดียวเขานะ
เขาหลายคน
ให้เราไปบ่อัน ฟังพวกเมื่อวานนี่นะ
น้อย
เขาเล่า
เทงยังไงก็แล้วก็เทงกันดิ
ผมไปกินเลิก เดี๋ยวพาไม่ลาไปลูกกาย
ไปใช่นะ
ไปทอนควาย
ฟังอยู่เชื่ออยู่ในเมฆเลยล่ะ
น้า
ลูกกายอยู่
แล้วแต่
หน้ากระดิ่งเบื่อ
เลยฉันบอกเอาควาย
หน้าปากรอบ แต่พวกใครใส่จะได้นะ
นี่
ก็เออ มีเรื่องกูไปอยู่นะทางเท
เอามาในการกินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยเดี๋ยวคลิปก็จะได้ลำลากันนะเดี๋ยวพบพ้อกับพวกเราคลิปหน้าขอกล่าวว่าสบายดี